ครับผมสวัสดีครับ มาพบกับผมบ่าว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ โคราช TRACTOR ครับ เหมือนเดิมครับผม
ไม่อะไรมาแดงๆ
จักแล้วอยู่แต่นานแล้วแม่นนี่นี่
เหยียบยางทะลุเลย
วาย ออกมาเนาะ เอาเอาเอาให้ออกด้วยเสียเนี่ย แบตผมยิ้มหมดได้เจ็ดเปอร์เซ็นต์หนึ่งนี่ ได้ได้จักสามคลิปพอดีครับพี่น้อง มันบ่มี ไวไฟ อยู่บ้าน <laughs> เลยต้องทำแบบนี้แหละครับปกติครึ่งชั่วโมงก็ถ่ายได้แต่แบตแบตมันนั่นเนาะ เดี๋ยวคนดูจีเบื่อนะครับถ้ามันครบครึ่งชั่วโมงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจีเบื่อครับ ทยอยทำเป็นช็อตๆไปครับผม ใหญ่ๆก็จะมีอยู่คันนี้นะครับผมรถ ก็หกสิบครับคูโบต้าหกสิบครับผม นอกนั้นก็มีจะสามหกสามหกบ่ได้กินนะครับจอดแล้วครับ จอดอย่างเดียวครับผม อันนี้เรื่องจริงครับบ้านผม ยกเว้นไถนากับปั่นนาเด้อหกเอ่อสามสามสิบหกครับ สามสิบหกสามคันบ้านผม ถ้างานอย่างนี้ไม่ได้กินเลย เออให้ออกเด้อเสียเลย โอ้ต่อต่อใหญ่ครับ สะเทือนแล้วต่อแดงเลยไม่แดงบ่ โอ้โห ต่อดึกดำบรรพ์ ทำแบบนี้แหละครับรถบ่ช้ำช้ำกับช้ำน้อยครับผม ถ้าเป็นบางคนตำเอาตำเอาอย่างเดียวครับเสียรถหมด ประสบการณ์น้องเขาสุดยอดครับ เกิดก็รถไถใหญ่ก็รถไถนะครับ เออออกออกออก ออกแท้ออกแท้ โอ้ แม่มเลยสะเทือนทางลำเลยพี่น้องเลย ต่อใหญ่อยู่เด้นี่ อ๋อสำคุดซาครับ แม่อย่างลึกเลยครับพี่น้องในบาทนี่ บ่แม่นหมูแล้วครูบา เออออกก่อนเด้อครับจะไม่กระเด็นใส่ตา โอ้ออกแล้ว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  โอ้โห ออกแท้ออกแท้ ออกแล้วครับผม โอ้โอ้ แทงยางแล้ววะ <laughs> โดนนิดเดียววะ โอ้ ออกแล้วเว้ย เออ มันหลอดมาได้ไงวะ มันหลอดมาได้ไงวะ เออสองคลิปครับ ออกพอดี ผมขึ้นตัวบาท เออให้มันหมดรถครับ แบตก็ได้ เออให้มันได้สักแปดนาทีก็ยังดี โอ้จัดหนักเลยเสียเตย แมทกับบ่ใส่เนาะกูบ้าควันเขาปอดหมดตัวนี่ อืม อืมโอเค ครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมช่องน้องใหม่เพิ่งหัดทำ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้พ่อค้าคนหน่อยๆที่มักรถไถคนหนึ่งครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม